สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับหวยครับออกเมื่อวานนะครับ คิดว่าล็อกไหมครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเริ่มต้นของเดือนงวดนี้นะครับ สำหรับหมายเลขทะเบียนรถนะครับ งวดที่แล้วก็ออกมาเต็มๆเลยนะครับ นั่นก็คือหมายเลข 0386 นะครับคันหนึ่งและอีกคันหนึ่งก็คือ 5157 นะครับ สำหรับตัวเลขที่ออกไปแล้วนะครับ หมายเลขรถที่ออกไปแล้วก็มี 9391 1511 4979 0386 5157 ส่วนหมายเลขที่ยังไม่ออกนะครับ ก็มีหมายเลข 5156 4826 4827 4501 4502 สำหรับตัวเลขทั้งหมดที่บอกมานะครับ ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ เนื่องจากตอนนี้ออกติดต่อกันมาทั้งหมด 4 งวดนะครับ เข้า 3 ตัวตรงๆเลยนะครับ ก็คือ 4 งวดแล้วครับ สำหรับในงวดนี้ก็หากฝากเพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนดี แต่สำหรับแนวคิดของผมนะครับ น่าจะ เป็นทะเบียน 4501 เพราะว่างวดที่แล้วจุดธูปพระพิฆเนศได้ 501 พอดีนะครับ ก็ตามต่อดูนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่าน จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ